สวัสดีครับ แฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ ก็เปิดตัวด้วยไตเติลคลิปนะครับ เป็นการฉายของหน่วยชอร์บราเดอร์ ภาพยนตร์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งภาพที่เห็นก็ถือว่าชัดมากนะครับสำหรับหนังกลางแปลงในยุคดิจิตอลสมัยนี้นะครับ คมชัดไม่มีที่ติเลยนะครับ ซึ่งทางทีมงานชอร์บราเดอร์ นี้ก็ได้ ใช้ จอแบบ ขาวนะครับหลังฟ้านะครับ ซึ่งเป็นจอเอกสิทธิ์เฉพาะของร้านจอ3ย่านนะครับ ซึ่ง หน่วยหนัง ที่สนใจหรือท่านผู้ชมทั่วไปนะครับ อยากจะมีจอชนิดนี้ ไว้ชมหนังส่วนตัวในบ้านหรือทำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามนะครับ คุณสมศักดิ์เกตกุลนะครับ เบอร์โทรผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปถ้าสนใจใน จอชนิดนี้นะครับ และวันนี้ก็มาแนะนำหน่วยหนังกันเช่นเคยนะครับ เป็นหน่วยหนัง จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หน่วยชอร์บราเดอร์นะครับ ซึ่งภาพที่นำมานี้ก็จะเป็นภาพจอของทางหน่วยเองครับ ซึ่งเป็นจอไม้เอี่ยมนะครับ เพิ่งตัดมานะครับ เป็นจอหน้า ขาวหลังฟ้านะครับ ซึ่งเป็นจอที่หลายๆหน่วยในประเทศไทยเริ่มใช้กันเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าภาพที่ได้คมชัดสมจริงนะครับ ไม่ว่าจะดูด้านข้างด้านตรงด้านไหนก็ ดูได้ทุกด้านนะครับสำหรับ ผ้าจอชนิดนี้นะครับ และในวันนี้ก็ ขอขอบคุณ คลิปบางส่วนนะครับของ คุณธานินทร์เจริญผลนะครับ ที่ผมได้นำคลิปไลฟ์สดของท่านนะครับ มาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ถ่าย ได้สวยงามมากนะครับ เป็นการ ฉายของทีมงานชอร์บราเดอร์ ภาพยนตร์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับในหน้างานปีนี้นะครับแฟนๆ FC ที่อยู่ในเขต ใกล้ๆจังหวัดฉะเชิงเทราและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านก็ แนะนำ ได้เลยนะครับชอร์บราเดอร์ ภาพยนตร์นะครับสำหรับเบอร์โทร ทางผมก็จะทิ้งไว้ที่ ด้านล่างใต้คลิปนะครับเลื่อนลงไปก็จะเจอนะครับ อยากจะชมหนังภาพชัดๆแบบที่ ในตัวอย่างที่เรามาจัดทำคลิปวันนี้ก็อย่าลืมนะครับชอร์บราเดอร์ ภาพยนตร์จะว่าเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ ภาพคมชัด ที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเคย สัมผัสมาทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ทาง Facebook หรือสื่อดิจิตอล นี้นะครับ ก็ เป็นการรีวิวกันคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ อยากจะ ชม การรีวิวหรือแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงต่างๆในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าหน่วยเล็กหน่วยใหญ่นะครับ ทางช่องเราถ้าเจอ ทางโลกออนไลน์ต่างๆ ก็จะมารวบรวมไว้ที่นี่ที่เดียวนะครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ